วิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับในส่วนของเมนูที่มีชื่อว่า On Startup นั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของ วิธีการนะครับผมนะใช้งาน เมนู Setting นะครับที่มีชื่อว่า On Startup นะครับก่อนหน้านี้เมื่อกี้นะครับผมได้ทำการลงคลิปนี้ทุกคนนะวิธีการที่เราป้องกันนะครับเผื่อว่าเราเผลอนะกดกากบาทปิดไปเนาะแท็บที่เราทำงานอยู่นะครับอย่างเช่นเราทำวิจัยอยู่ เรากำลังศึกษาวิจัยอยู่นะครับ พวกนี้เราก็ยังดูยังไม่จบเผอิญเรากดผิดนะมันก็หายไปใช่ไหมทุกคนนะผมก็เลยทำคลิปสอนนะว่าเราต้องตั้งค่ายังไง เวลาเรากดกากบาทปิดไปแท็บยังคงอยู่ หรือเราปิดเครื่องนะครับเราก็แท็บก็ยังคงอยู่นะครับผมนะ วันนี้นะครับก็มาเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนของ เมนูชื่อว่า On Startup นะครับ มันจะมีเมนูย่อยอีกทุกคนคือการตั้งค่าย่อยอีกนะครับ 3 การตั้งค่านี้เดี๋ยวผมจะบอกว่า แต่ละอันนี้ก็คือมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ เมนู On Startup นะครับในการตั้งค่า Google Chrome นะครับ คือส่วนที่ใช้กำหนดว่าเมื่อคุณเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมา ไม่ว่าจะเปิดครั้งแรกหรือเปิด คอมหรือคลิกไอคอน Google Chrome ใหม่นะครับ ให้ Google Chrome นั้นทำอะไรอัตโนมัตินะครับ ก็คือเป็นหน้าที่ของเขานะครับตำแหน่งตรงนี้ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้คือ วิธีการกดก็คือกดตรงนี้นะครับ ขีด3ขีดแล้วก็มาที่การ setting แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ คุณก็จะเจอเลยในส่วนของเมนูอันนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็นะครับในส่วนของตัวเลือกนะมี 3 แบบใช่ไหมทุกคน แบบที่1นะครับชื่อว่า Open the new tab page นะหรือเปิดหน้าแท็บใหม่ทุกคนนะ อันนี้คือเปิดหน้าแท็บใหม่นะครับ Chrome นะครับ ถ้าเราเลือกอันนี้นะ Chrome นะครับ จะเปิดหน้าแท็บใหม่แบบว่างๆ ทุกครั้งที่เริ่มเปิดเบราว์เซอร์อ่ะเดี๋ยวเราลองกันทุกคนกดกากบาทปิดไปตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็กดเปิดปั๊บนี่ทุกคน ก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ทุกคนนะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ไม่มีแท็บเก่ามารบกวนนะครับ หน้าแท็บใหม่นี้จะแสดงโลโก้นะครับของ Google นะครับ แล้วก็ช่องค้นหานะครับ แล้วก็ลิงก์เว็บไซต์ที่เราชอบเข้าบ่อยๆทุกคนนะ เหมาะกับคนที่ต้องการเริ่มต้นเบาๆแล้วก็เปิดเว็บเองทุกครั้งนั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนของเมนูที่ 2 นะ หรือตัวเลือกที่ 2 นะครับผมนี่ทุกคนนะชื่อว่า continue where you left off นะครับ ก็อันนี้คือเปิดต่อจากครั้งที่แล้วอ่ะก็คือตรงตัวเลย ถ้าเราเปิดกี่อันนะครับ ถ้าเราปิดนะหรือปิดเครื่อง เขาก็จะเปิดต่อจากครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นเมนูที่ผมได้ทำคลิปลงไปนั่นเองนะครับผมนะ Chrome ก็จะจำแท็บทั้งหมดที่เรา เปิดไว้ก่อนปิดเครื่องหรือปิดเบราว์เซอร์นะครับ เมื่อเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะแท็บเหล่านั้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานหลายแท็บหรือกำลังค้นคว้าแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับบางทีเราก็เปิดหลายแท็บใช่ไหมสมมติว่าผมเปิด YouTube ไปด้วย เปิด Google ไปด้วยนะครับ แล้วก็เวลาหมดใช่ไหมเราต้องไปกินข้าวหรือต้องปิดเครื่องด่วนๆใช่ไหมแล้วก็ในใจคือคาใจอยู่เรายังดูยังไม่จบเลยใช่ไหมทุกคนนะ ก็มีวิธีนะครับผมนะคือเราก็ต้อง ตั้งค่าก่อนตรงนี้ทุกคนนะ สมมติผมเลือกอันนี้นะครับแล้วก็ Midjourney นะครับผมเลือกเป็นพวกนี้ก่อนนะ อันนี้นะครับก็คือเลือกแค่นี้ก่อนทุกคนนะประมาณนี้ทุกคนนะ ก็ ผมจะเอาเมาส์ไปอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเลือกอันนี้แล้วก็ผมกดกากบาทนะปั้งนะครับผม รอสักครู่นึงนี่แล้วก็เปิดใหม่ทุกคนปั๊บ นี่ทุกคนนะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะเพราะว่า หน้าที่ของมันก็คือว่าจะเปิดนะครับผมนะคือจะเปิดหลังจากที่เรานั้นปิด หมายถึงว่าเราก็คือมันเปิดหลังจากที่เราปิดแอปนั่นเองนะครับผมนะก็เรา ปิด เท่าไหนมันก็จะเปิดเท่านั้นนั่นเองให้กับเรานะครับผมนะ ก็ในส่วนของ Chrome ตรงนี้นะจะไม่จำเฉพาะคนที่กด Exit เองนะถ้า Chrome ปิดเพราะค้างหรือ Restart ระบบก็ยังพยายามกู้คืนแท็บให้ด้วยนะครับผมต่อไปคือ Open นี่ทุกคนนะคืออันนี้ต่อนะครับในส่วนของตัวเลือกนี้นะครับผมนะก็เอานี้เอาไว้ แนะนำนะก็คือเฉพาะกับคนที่ ต้องการนะเป็นสาย productive นะครับก็คือสายทำงานนะครับให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ สายที่ว่า ทำงานกับ เว็บไซต์เดิมๆนะครับแท็บเดิมๆนะครับอย่างเช่นของผมก็ ตอนนี้ถ้าผมทำก็คือ YouTube ก็คือจะเปิดเว็บไซต์ของ YouTube นะครับเปิดเว็บไซต์ Notion พวกนี้ทุกคนนะ เปิดเว็บไซต์ ของการจดบันทึกอะไรพวกนี้ต่างๆนะคือผมก็เปิดขึ้นมาก็ จะอยู่แค่ 3-4 เว็บไซต์เองทุกคนนะ Canva พวกนี้เอาไว้ตัดต่อภาพพวกนี้ทุกคนนะก็อยู่แค่เว็บไซต์แบบนี้เองเนาะแล้วก็นะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับนี่ทุกคนนะ แล้วก็กดที่ add new page นะครับนี่ทุกคนปั้งนะแล้วก็ใส่ลิงก์นะครับผมตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้คือเราสามารถที่จะเลือกเว็บไซต์ที่เราเคยใช้งานก่อนหน้านี้ได้เลือกตรงนี้ได้เลย นะครับผมนะ ก็นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับเหมาะนะสำหรับคนที่เป็นสายทำงานเฉพาะ เว็บที่เขาเล่นตลอดทุกวันนะครับก็คือเดิมๆนั่นแหละทุกคนนะก็ในส่วนเป็น routine นั่นเดิมทุกวันนะครับเช่นทำงานออนไลน์เปิดเว็บเดิมประจำเหมือนตอนนี้เราก็ทำงานออนไลน์นะครับอย่างเช่นเราทำในส่วนของ เว็บไซต์ประมาณ 10 เว็บต่อวัน คือเว็บนั้นเราก็เล่น 10 เว็บนั้นต่อวันเลยเนาะเราก็จะเปิดเว็บนั้นตลอดนะทุกวันเราก็สามารถได้ใช้ routine โดยการใช้ add new page ตรงนี้ได้เลย เปิดปั๊บก็จะเจอหน้านั้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปค้นหาอะไรมากมายเนาะหรือไม่ก็ถ้าใครเป็นสายอ่านข่าวใช่ไหมขี้เกียจเปิดนะคือก็สามารถที่เปิดให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือมาเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ อีกเรื่องหนึ่งทุกคนเนาะ ถ้า Gmail ที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะครับ เราไปใช้กับ PC เครื่องอื่นหรือแล็ปท็อปเครื่องอื่นด้วยนะ มันจะ sync ด้วยทุกคนนะ <laughs> มันจะ sync กับเครื่องอื่น มาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นก็แนะนำว่าเราใช้แค่ อีเมลเครื่องนี้ก็เครื่องนี้ไม่ต้องไป sync กับเครื่องอื่นจะดีกว่านะครับผมตรงนี้เนาะโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของ หน้าที่ของมันนะครับผมนะหน้าที่ของแอปพลิเคชันนี้หน้าที่ของตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าว่าใคร อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ บอกกันใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปให้นะครับ ส่วนถ้าใครชื่นชอบแนวนี้นะครับ ชอบวิดีโอนี้ คิดว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ บางคนก็ไม่รู้ตรงนี้มันคืออะไรอะไรยังไงพวกนี้เนาะ เพื่อนๆก็สามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ขอบคุณก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าคิดว่าประโยชน์นะฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญนะ ถ้าใครชื่นชอบ วิดีโอประมาณนี้ก็สามารถกดติดตามนะครับ ผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์ ใหม่ๆเข้ามานะครับให้กับเพื่อนๆที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ โอเคเนาะ ประมาณนี้เลยทุกคนนะ ก็อันนี้นะครับเราเลือกเป็น Open ตรงนี้เราเลือกเป็น ChatGPT Midjourney ใช่ไหมผมจะปิดก่อนทุกคน ผมยังไม่ test อันนี้นะ เดี๋ยวจะลอง test เราเลือกอันนี้ Open แล้วก็มี Midjourney กับอันนี้เราก็ปิดไปนะครับ เปิดปั้งนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมมันก็จะมาแค่ ChatGPT แล้วก็ Midjourney ทุกคนจะมีแค่ 2 อันนี้เลยเพราะว่าเราตั้งค่าแค่ 2 เว็บไซต์นี้เองทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคน สมมติว่าเราทำงานออนไลน์กับ ChatGPT แล้วก็ Midjourney เอาไว้สร้างภาพChatGPT สร้าง prompt ของภาพนะครับ แล้วก็เอา prompt เสร็จแล้วก็ปาโยนไปที่ Midjourney ให้ Midjourney สร้างภาพเนาะ ก็มีเว็บไซต์ขายภาพอีกเว็บไซต์หนึ่งนะ อย่างเช่น Adobe Stock นะครับ ก็เราเล่นก็แค่ 3 เว็บไซต์นี้ทุกคนนะGenerate prompt สร้างภาพนำภาพที่ได้ก็ไปขาย ก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็เป็น productive นะให้กับเรานะ productivity นะให้กับเราได้ดีนะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงานให้กับเรานั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ